สวัสดีครับผม Thewa ATV ครับ พามาดูเจ้า แซด สองร้อย ดำเขียวอีกหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูเจาะรายละเอียด อะไรจุดต่างๆนะครับ ว่าเขามีดีกันอย่างไรถึงหมายถึงขายดีจังเลย นะทำไมรุ่นนี้ถึงขายดีออกดีเหลือเกิน แล้วก็สนามเช่าเนี่ย นิยมใช้เลยนะครับ ถึงราคาจะสูงกว่าแต่คุณภาพ ก็เพิ่มขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวมาดูจุดแรกกันเลย ในส่วนของไมล์ดิจิตอล ของ รุ่น แซด สองร้อย ปีล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี้ย อ่า จะมีเห็นไหมฮะ ตัวอักษร Konik ตัวนี้เป็นรอบนะครับ รอบเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเลขไมล์ อ่า ไม่ใช่ ขออภัยครับ เป็นเลขวัดความเร็วนะครับ วัดรอบนะครับ วิ่งเท่าไหร่นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนด้านล่างนี้เป็น นี่ฮะ เค เอ็ม นะครับ กิโลเมตรนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ที่เกจน้ำมันกระพริบอยู่ ก็ตัวนี้ถ้าน้ำมันต่ำกว่าครึ่งถัง นะครับ ครึ่งถัง เจ็ดจุดสี่ ลิตรเนี่ย ถังใหญ่ของ เจ้า แซด สองร้อย ถังค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วอ้วนสวยนะครับ เหมือนทรง บิ๊กไบค์นะครับ น้องๆบิ๊กไบค์เลย สวยจริงๆครับคันนี้ ระบบเกียร์นะครับ จะไม่โชว์เนี่ยฮะ สังเกตตรงนี้นะครับ จะไม่โชว์ เกียร์จะโชว์แค่เกียร์ถอยเกียร์เดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่เกียร์ให้ดูนะครับ อันนี้คือเกียร์ว่างนะครับ อ่ะ ตัวนี้คือเกียร์ว่างนะครับ เนี่ยเกียร์ว่างจะขึ้น จะขึ้นเลขตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จะขึ้นตัวนี้ศูนย์นะครับ แล้วก็เกียร์ถอย นี่จะขึ้นตัว R นะครับ ตัวนี้เล็กๆ จุดนี้นะครับ จะขึ้นตัว R แล้วก็ อ่ะ เอาใหม่รอบหนึ่ง เกียร์ว่างนะครับ เกียร์เดินหน้า ที่แปลกคือเกียร์เดินหน้าจะไม่โชว์ ใดๆเลยนะครับ จะไม่โชว์เลยนะครับ อันนี้คือ เรื่องปกตินะครับ บางคนเอ้ยเลขตรงนี้เสียหรือเปล่า มันไม่โชว์ บางคนซื้อมือสองมาแล้วมาสอบถามผมนะครับ ไม่โชว์นะครับ มือหนึ่งก็ไม่โชว์นะครับ อันนี้คือ standard นะครับ จะมีไฟฉุกเฉิน นะครับสวิตช์อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็ เปิดไฟเนี่ย ไฟสูง เห็นไหมฮะ ไฟสูงฝั่งขวาตรงปั๊ม น้ำมันเห็นไหมฮะ รูปปั๊มน้ำมันจะขึ้นนะครับ ฝั่งขวา ถ้าไฟต่ำปิดไฟ จะไม่โชว์นะครับ จะไม่โชว์เลยนะครับ มีแต่ไฟสูงไฟเดียวเท่านั้น นะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้อ่าตบไฟสูง นะ มีจะมีตัวต๊อปไฟด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ จะขึ้นตำแหน่งเดียวกันคือไฟสูงนะครับ ตัวนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆ ก็คือมันก็ละเอียดแล้วนะ โอเค มาส่วนด้านฝั่งซ้ายมือสวิตช์เรามีอะไรบ้าง เดิมๆ standard นะครับ มีฉุกเฉิน ปิดไฟ ไฟต่ำ ไฟสูงนะครับ แล้วก็มีตัวต๊อปไฟอยู่ด้านหลังแอบตรงนี้ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ off run ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมพบเจอจะไปโดนปุ่มนี้ แล้วก็สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด เห็นไหมครับ สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด เพราะว่ามันเป็นตัวตัดไฟนะครับ บางคนไม่เคยใช้รถจักรยานยนต์เลยนะครับ ไม่เคยใช้เลย ขับแต่รถยนต์นะครับ ก็มาใช้แล้วก็ไปโดน หรือว่าลูกหลานมาขึ้นคร่อมมากดเล่นนะครับ แล้วก็ไปโดนปุ่มนี้ ถ้าสตาร์ทไม่ติดเลยให้ให้มาดูที่ปุ่มนี้ก่อนนะครับ นี่โอเค นี่ปลดล็อกแล้ว นี่ไฟเลี้ยวเนาะ ถ้าไฟอ่าปลดปลดปลดไฟเลี้ยวกดตรงกลางนะครับ แต่นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มสตาร์ทไม่โฟกัส นี่นะครับ ปุ่มกดปุ่มนี้นะครับ กดเบรกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เบรกหลังก็ได้ เบรกหน้าก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับผม โอเค ปั๊มที่ให้มานะครับ ปั๊มเบรกหลังผมผมว่าปั๊มเบรกหลังเนี่ยใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่จริงๆ แล้วก็หนึบด้วยนะครับทำงานดีมากๆเลยนะครับ ปั๊มเบรกหลัง pot หนึ่ง pot นะครับ เบรกหนึบมาให้ก้านมาค่อนข้างใหญ่นะครับ และที่ที่แอบอยู่ด้านหน้าในตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ขยื่นได้เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวล็อกทางชันนะครับ เวลาเรากำจอดบนเนินเราเราเลื่อนไป ใช้มือฝั่งขวาฝั่งหนึ่งเลื่อนไป แต่ผมถือกล้องอยู่นะครับโอเค มันก็จะอยู่นะครับ มีทั้งหมดกี่ระดับมาดูกันนะครับ ละเอียดละเอียดเลย ที่เห็นไหมฮะหนึ่งสองสามสี่สี่ระดับนะครับ เป็นฟันปลาเห็นไหมฮะสี่ระดับ สามารถเลื่อนได้นะครับ เลือกก็เลย สูงสุดนะครับ ด้านในสุดก็คือสูงสุดนั่นแหละ ก็คือจะหนึบที่สุดนะครับ มาส่วนด้านฝั่งขวากัน เห็นไหมฮะ ปั๊มจะเล็กกว่า จะเล็กกว่าฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้เป็นปั๊มหน้านะครับ เป็นปั๊มคู่นะครับ ซ้ายขวาทำงานพร้อมกันนะครับ ระบบ Big Disc Brake เหมือนกันนะครับหนึ่ง pot ส่วนคันเร่งจะเป็นคันเร่งแบบกดนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นคันเร่ง standard นะครับ รถ ATV อ่า แล้วผมจะมาบอก trick นะครับ trick เล็กๆน้อยๆอีกหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งจุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวตัวปรับตั้งคันเร่งนะครับ ไม่ให้เยอะหรืออ่าไม่ให้เยอะเกินไปหรือไม่ไม่อ่ายังไงเดียสมมุติว่าเอ่อให้เด็กขับนะครับ ให้เด็กขับหรือว่าสนามเช่าขับไม่ต้องการให้ขับแรงมากนะครับ เราขันเข้าไป แล้วมันจะกดนะครับ มันก็จะล็อกได้แบบอยู่ประมาณทั้งหมดครึ่งนึงอ่า แต่ถ้าปลดล็อกทั้งหมด ปลดล็อกทั้งหมดสามารถดันไปฮะ มันได้เยอะกว่าอีกเห็นไหมฮะ ถ้าเราล็อกมันก็จะตาม step เลยครับผม ทีละนิดทีละนิดนะครับ อยู่ที่เราตั้งปรับตั้งนะครับนะตัวนี้จะเป็นรูใส่กระจกนะครับ กระจกมองหลังนะครับ มองข้าง มีทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่นะฮะรูนี้ อันนี้เป็นเป็นจระบีนะครับ อัดไว้นะครับ โอเค มาพร้อมการ์ดแฮนด์ เห็นไหมฮะสล็อตสวย ลายสวย การ์ดแฮนด์เนี่ยจะอยู่ ในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ Ranger แล้วก็ตัว แซด สองร้อย นะครับ ส่วนรุ่นอื่นก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ ถังน้ำมันอ่ะเมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว เจ็ดลิตรนะครับ เจ็ดจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ ถังจะเป็นฝาฝาถังจะเป็นฝาพลาสติกนะครับ ตัวนี้ เอ่อเวลาที่ เราเราใส่เนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ อันนี้ผมผม เป็นฝาพลาสติกนะครับ เวลาที่ใส่เนี่ยเห็นไหมครับเกลียวก็จะเป็นเกลียวพลาสติก เราต้องวางให้ตรงล็อกนะครับ ตรงล็อกจริงๆนะครับ เราค่อยบิด อ่า อันถ้าตรงล็อกมันก็จะลื่นเลยไหมฮะ เข้าง่ายนะครับ แล้วก็บิดไปนะครับ จนสุด ไอ้รูตัวเนี้ยนะครับทำหน้าที่อะไร อ่า ตอนซื้อรถป้ายแดงเนี่ยนะครับ เรา เราจะให้สายไปด้วยนะครับ ที่ชุดกุญแจเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ ชุดกุญแจเนี่ย มันจะมีสายนะเอาไว้เสียบเหมือนคล้ายๆสายน้ำมันนะครับ เป็นสายไอระบายนะครับ ก็คือมันจะต่อมาแล้วมาโค้งเข้ารูนี้นะครับแหย่เข้ารูนี้ไว้ มันจะโค้งลักษณะนี้นะครับ เหมือนรถมอเตอร์คอร์สนะครับ ถ้าอุดเลยได้ไหม อุดไม่ได้นะครับ ถ้าอุดเลย อากาศไม่เข้านะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ทำงานไม่ได้นะครับ จึงต้องมีรูระบายนะครับ เน้นย้ำให้สายยางนะครับ หรือว่าซื้อของแต่งมาเห็นไหมฮะ มันจะมีที่เป็นสั้นๆ แล้วเป็นจุก อ่า จุกหัวสีสีสแตนเลสสีทอง สีเงิน สีน้ำเงิน แล้วแต่นะครับ อันนั้นก็ได้นะครับ มันจะมีรูระบายอากาศด้านใต้ ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยไม่ดีครับผม เดี๋ยวน้ำเข้าไป ในถังน้ำมัน แล้วก็จะทำให้รถสะดุดได้ มาดูส่วนของ เบาะนะครับ เบาะคนขับแล้วก็เบาะคนซ้อนกันบ้างนะครับ สังเกตเลยว่าตัวท้ายเนี่ยโอ้โหใหญ่ ดูมือผมนะฮะมือผมก็ใหญ่นะ เบาะด้านหลังใหญ่มากๆนะครับใหญ่ แล้วก็ด้านหน้ามาเรียวกระชับนะครับ สามารถสไลด์ตัวมาอยู่อยู่จุดถังได้เลยนะครับสไลด์ขึ้นมาได้เลยนะครับเวลาเข้าโค้ง ซ้อนสองได้นะครับ สีนะครับจะมีทั้งหมดตอนนี้มีห้าสีอัปเดตนะครับมีสีที่เพิ่มเข้ามาคือสีส้มนะครับ นี่ส้ม เค ที เอ็ม แบบนี้นะครับ คันนี้จะเป็นรถ demo นะครับรถให้ลูกค้าลองขับขี่นะครับรถทางร้านนะครับ อันนี้คือสีตัวใหม่นะครับผมเข้ามาชุดแรกยี่สิบคันใน ปีหน้าเดี๋ยวจะเข้ามาวางจำหน่ายแล้วนะครับ นี่สีใหม่ของ Konik นะครับตัว แซด สองร้อย สีฉูดฉาดมากสวยครับผมตัวเด่น โอเคมาดูต่อ มาดูส่วน ด้านตะแกรงหลังแล้วกันนะครับตะแกรงหลังตะแกรงหน้าจะเหมือนกันนะครับเหมือนกันที่วัสดุจะเป็นพลาสติกอย่างหนา เอ บี เอส ยืดหยุ่นได้นะผมดึงนะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับยืดหยุ่นได้จริงๆวางของหนักได้นะครับวางของหนักๆได้ ตัว ด้านล่างนะครับจะเป็นเหล็กนี่ครับ ขายึดจะมีทั้งหมดสี่จุดนะครับ มีคู่นี้หนึ่งจุดนะครับ อ่าหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่นะครับสี่จุดเป็นโครงเหล็กด้านในนะครับสามารถ นั่งได้นะครับมานั่งบนนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะ <coughs> วางปุ๋ยวางของได้สิ่งของใส่ตะกร้าวางได้หรือใส่กล่องหลังแต่งของเราก็มีให้นะบริการนะครับ มาดูส่วนล้อล้อที่ให้นะครับเริ่มจากล้อหลังก่อนเลย ล้อเนี่ยมันจะเป็นล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมขนาดด้านหลังนะครับยี่สิบเอ็ดคูณสิบขีดสิบ อ่ะผมอธิบายกันนะครับ ตัวเริ่มจากนี้เลยสิบตัวนี้ จะเป็นขอบสิบนะครับ สิบนิ้วตรงกลางคือกว้างสิบนิ้วอันนี้คือสูงยี่สิบเอ็ดนะครับ สวยงาม เงาวิ่งเลยครับ ด้านหน้าจะเล็กกว่าเห็นไหมฮะ เอ ที วี ทุกๆรุ่นนะครับด้านหน้าจะเล็กกว่าด้านหลังนะครับนี่ผม แผ่นกล้องให้ดูเลย ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยครับเบอร์ขนาด ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดความสูงเท่ากันนะครับแต่ว่า ความกว้างอ่าความ ความกว้างของยางนะครับตัวนี้จะแคบลงมาเหลือแค่เจ็ดนะครับไม่ไม่ไม่ใช่สิบนะครับด้านหลังจะเป็นสิบนะครับอ่าให้ผมแผ่นให้ดูอ่ากลับหัวนิดนึงนะครับ แล้วก็ขนาดขอบขอบสิบนิ้วเหมือนกันนะครับ เป็นแม็กขนาดสี่รูร้อยนะครับ บางคนถามว่ามียางในไหมตอบตรงนี้เลยว่าไม่มียางในนะครับผม ยางที่ใช้นะครับยางติดรถไปเดิมๆ standard ของ Konik นะครับเป็นดูโร ยี่ห้อดูโรยางคนไทยนะครับ โช้คนะครับโช้คด้านหน้า เป็นโช้คแก๊สนะครับโช้คแก๊สบวกน้ำมันตัวนี้ค่อนข้างนุ่มหนึบมากๆนะครับ แล้วก็ปีกนกจะเป็นปีกนกคู่นะครับปีกนกคู่ มีที่อาจจะระบีทุกจุดนะครับของบูธปีกนกเห็นไหมฮะ สีเงินเงินอ่ะผมชี้ดู นี่นะครับด้านล่างก็มีเห็นไหมฮะมีทั้งหมดสี่จุดนะครับ นี่ดูความแข็งแรงครับ ซ้ายขวาจะเหมือนกันนะครับมาดูไฟหน้ากันนี่ครับ ตัวนี้เป็น daylight นะฮะ หลอดไฮโดรเจนนะครับหลอดเหมือนรถยนต์เลยครับ เนี่ยตัวนี้ โคมค่อนข้างแพงนะโคมตัวนี้ เบิกใหม่แพงอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่หลายพันอยู่นะครับ แต่ตอนคืนเนี่ยสว่างจริงๆครับสว่างมากๆเห็นไหม กันชนนะครับกันชน จะไม่ค่อยจะไม่ยื่นเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ กันชนจะแนบไปกับรถนะ ทรงนี้นะครับผมออกแบบจาก อ่า ออกแบบรถจากอิตาลีนะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับอ่ะมาเรื่องเครื่องยนต์กันเครื่องยนต์ตัวเนี้ย ผมใช้ทั้งแข่งทั้ง ใช้งานนะครับ แล้วก็ สารพัดประโยชน์เลยก็ว่าได้นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นระบบ ซี วี ที นะครับระบบสายพานวิ่งตรงนี้ ระบบจะคล้ายๆเหมือนรถ automatic บ้านเรานะครับมีสายพานมีเม็ดมีชามนะครับ จะเห็นอยู่นี่จะเป็นก๊อกน้ำมันก๊อกเราสามารถใช้ได้ใช้ได้สองก๊อกนะครับก๊อกบนและก๊อกล่างนะครับ ส่วนถ้าเป็นขวางแบบนี้คือปิดนะครับ เวลาเราไม่ใช้รถนะครับให้เราปิดเราติดเครื่องทิ้งไว้จนน้ำมันหมดนะครับ อันเนี้ยคือ แล้วน้ำมันมันจะไม่ค้างที่คาบูอันนี้เป็นทริคนะครับบางคนไม่บอกนะครับแต่ผมบอกนะครับบอกหมดเปลือกนะครับไม่มีกั๊กนะครับถ้าเราปิดน้ำมันแล้ว จอดทิ้งไว้เป็นเดือนครึ่งเดือนอาทิตย์นะครับเราจอดทิ้งไว้ไม่ใช้เราควรปิดก๊อกน้ำมันแบบนี้นะครับเราติดเครื่องทิ้งไว้จนน้ำมันหมด ไปเองนะครับจากคาบูนะครับจะทำให้น้ำมันไม่ค้างอยู่ก้นถ้วยและไม่บูดเขาเรียกว่าน้ำมันบูดนั่นเองพอบูดเลยเป็นคราบเหนียวๆนะครับทำให้คาบูตันได้นะครับอันนี้สาเหตุปัจจัยหนึ่งเลย นะครับที่ บางคนส่วนมากเลยไม่รู้กันนะครับผมบอกเลยเคล็ดลับของผมนะครับ รถแข่งผมก็ใช้แบบนี้แหละ <laughs> นะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นก๊อกน้ำมันนะครับ ตัวนี้สามารถอ่าเปลี่ยนได้ตลอดนะครับดูแล้วมันเกิดมีคราบดำๆมีอะไรแล้วเราถอดทิ้งได้เลยสิบห้าบาทยี่สิบบาทเองครับไม่แพงนะครับไม่แพงยี่สิบห้า สามสิบไม่เกินสามสิบบาทนะครับ ไม่แพงนะครับเปลี่ยนได้เลยบ่อยๆนะครับยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราเติมน้ำมันอะไรเข้ามาบ้างนะครับผสมมีคราบตะกอนมีอะไรบ้างนะครับ มันก็มาค้างอยู่ตรงนี้แหละตัวกรองน้ำมันก่อนจะลงคาบูอีกทีหนึ่งนี่นะครับคาบูลูกใหญ่ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูคนที่ไม่รู้จักเนาะคาบูตัวนี้นี่ นี่นะครับคาบู นี่นะครับเป็นคาบูสูญญากาศนะครับลูกชักใหญ่ ให้กำลังอัดดีมากครับเดิมๆก็แรงนะฮะ โอเค มาส่วนด้านหลังกันบ้างนะครับ ไฟก็สวยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูชุดล่างกันนะครับจะมีหัวบอลขนาดสองนิ้วติดตั้งไว้ให้เสร็จสับนะครับออกจากร้านไป นะครับทางร้านผมนะครับ แล้วก็มีโช้คนะครับโช้คด้านหลังไม่ไม่ใช่แก๊สนะครับเป็นโช้คน้ำมันต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ให้กำลังซับค่อนข้างดีเลยฮะหนืดมากๆนะครับกด รับแรงได้ดีมากๆนะครับ ถือว่าหนึบเลยฮะ เวลาขับขี่แตกต่างแน่นอนครับผม อ่า อ่าผมจะพูดยังไงเดียคนที่นะครับยังไม่เคยได้สัมผัสจริงๆเนี่ยจะไม่ทราบเลยว่าเอ๊ะทำไมรถราคา แปดหมื่น แปดหมื่น เนี่ยหลัก แปดหมื่น หลัก เก้าหมื่น เนี่ย ทำไมมันแพงจังมันแพงอะไรนะครับ หนึ่งเลยนะครับมันแพงที่วัสดุอุปกรณ์ทั้งคันนะครับที่ผมให้ดูนะฮะพลาสติกชุดนี้มันเป็นชุดติกอ่าพลาสติกฝังสีนะครับ เอ บี เอส ยืดหยุ่นได้นะครับ คือวัสดุของเรานะครับเป็นเกรด A นะครับ เกรดพรีเมียมเลยก็ว่าได้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ชุดหลังนะครับ ผมให้ดูอ่าตัวนี้นะครับเดยเดยตัวนี้เปิดเบาะเปิดยังไงนี่อยู่นี่นะครับ อยู่นี่อ่ะดึงเข้าหาตัว นี่แล้วดันขึ้นนะครับมันหลุดแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะดูส่วนล่างให้จบๆก่อนนะครับท่อไอเสียเป็นท่อเดิมนะครับโรงงาน ให้มาค่อนข้างใหญ่แต่เสียงก็ยังออก ดังนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ดังอะไรขนาดนั้นนะครับ มาดูส่วนด้านล่างกันด้านล่างตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อตัวกันกระแทกนะครับ ระหว่าง นี่นะฮะจานดิส แล้วก็ส่วนของสเตอร์นะครับ และโซ่ที่ให้มาจะเป็นเบอร์ห้าสามศูนย์นะครับโซ่ใหญ่ เท่ารถ จักรยานยนต์บิ๊กไบค์เลยนะครับแล้วก็มีตัว นี่ฮะลูกยางตัวนี้นะฮะ ตัวดันโซ่หรือตัวประคองโซ่นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะด้านหลังด้านล่างก็จะไม่มีอะไรละ มาดูส่วนของ ใต้เบาะแล้วกันครับ อ้าวไม่หลุดนะเมื่อกี้เดี๋ยวผมอ้าว เดี๋ยวปลดล็อกแป๊บนึงปลดล็อกแป๊บนึงที่เดิมที่เดิมครับผม นะครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับจากด้านหลังนะครับแล้วดันขึ้นโอเค แล้วยกนะครับยกด้านหลังนะครับ ขึ้นมา มันจะติดนะครับเบาะมันใหญ่ ปกติใช้สองมือ โอเค นี่นะครับไอตัวที่เราดึงคือตัวนี้นี่ตัวนี้เลยครับดึงเข้าหาตัวนะครับนี่ฮะมันจะเป็นเดือยล็อก แล้วด้านหน้าจะเป็นเป็นแบบนี้ครับ ตัวเสียบเข้าไปนะครับ เวลาที่ใส่เราเราเสียบก่อนนะครับใช้ด้านหน้าเสียบ โอ้นี่ไงครับแบตเตอรี่เราซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่เป็นขนาดสิบสองอ่าเป็นเก้าแอมป์สิบสองโวลต์นะครับ แบตเตอรี่ไทยนะครับ นี่ ตัวนี้กล่องฟิวส์นะครับแอบอยู่นี่กล่องฟิวส์นะครับ ตัวกรองอากาศอยู่ไหน อยู่นี่ครับผมเห็นไหมฮะ นี่ครับตัวกรองอากาศ เวลาที่เราเปลี่ยนนะครับ สำคัญมากๆนะครับตัวกรองอากาศเนี่ยฮะ น็อตหนึ่งสองสามสี่ทั้งหมดสี่จุดนะครับค่อนข้างถอดยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้ฝีมือนิดนึงในการถอดนะครับเพราะว่ากรองจะแอบไปด้านบนเพื่อเอาไว้ลุยนะครับน้ำที่โคลนจะไม่เข้านะครับ ตัวนี้ นี่แล้วก็มี ตัวหายใจอยู่ด้านบนนะครับ โอเคประมาณนี้คร่าวๆครับผม ไม่เข้านะนี่ก็ละเอียดทั้งคันนะ <laughs> โอ้ ลืมลืมบอกลืมบอกอย่างหนึ่งครับมันจะมีช่อง ยู เอส บี ด้วยนะครับ ช่อง ยู เอส บี อยู่ฝั่งซ้ายนี่นะครับ เห็นไหมฮะนี่ไฟแดงๆนี่คือติดพร้อมใช้งานนะครับเสียบเข้าไปได้เลยนะครับใช้งานได้ชาร์จแบตได้ เวลาอยู่ในไร่ในสวนนะครับ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ระบบ ซี วี ที เนาะที่ผมบอกแล้ว ตัวนี้ ซี ซี เต็มนะครับค่อนข้างแรง เครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์มาพร้อมระบบ นะคาเกียร์ครับ อันนี้คือรถใหม่เครื่องมันเย็นนะครับผมเพิ่งจะลงมาสตาร์ทนะครับ เทคนิคในการสตาร์ทนะครับสตาร์ทแล้วก็ต้องเบิ้ลนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คไฟฟ้านะครับจะไม่มีที่ดึงเหมือนรถจักรยานยนต์ทั่วๆไปนะครับอ่าพอเครื่องได้ติดได้ติดเนี่ยได้ร้อนแล้วนะครับมันก็จะไม่ดับ นะครับ เกียร์นะครับ อาจจะมีเกียร์เดินหน้านะครับเกียร์ S เดินหน้านะครับเกียร์ N ว่าง R ถอยหลังมีทั้งหมดสามเกียร์นะครับตำแหน่งเห็นไหมฮะ ล็อกตรงนี้อันนี้คือเดินหน้าเกียร์ว่างเกียร์ถอยหลังนะครับ เทคนิคนะครับสำคัญเลยเวลาที่เปลี่ยนเกียร์ให้รถหยุดนิ่งค่อยใส่เกียร์ถอยหรือเกียร์เดินหน้ารถต้องหยุดเท่านั้นนะครับไม่หยุด อาจเกิดเสียหายกับเกียร์ได้นะครับคือเกียร์แตกนั่นเองเกียร์แตกเกียร์ร้าวเกียร์บิ่นเกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่า ก็ เจอมาหลายเคสแล้วนะครับ ในรถสนามเช่านะครับลูกค้าสนามเช่าบางที่ไม่ให้ลูกค้าเปลี่ยนเกียร์เลยเพราะว่าบางคนใช้รถไม่เป็นแล้วใช้ตะบี้ตะบันใช้เข้ารถไม่ทันหยุดนะครับยัดนะครับสาเหตุที่เข้าเกียร์ยากๆเข้าอยู่ตรงด้านล่างเพราะสาเหตุนี้แหละครับ ทำไมไม่อยู่ด้านบนเพราะด้านบนเนี่ยเข้าง่าย ง่ายปุ๊บแตกแตกง่ายเหมือนกันครับผม โอเค ก็ถ้าผิดพลาดข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ ผมก็รู้เท่าที่แจ้งไปเลยนะครับไม่มีกั๊กแน่นอนอ่าแต่ผมมาบอกอีกอย่างหนึ่งลมยาง ลมยางเราใช้ สิบแปดหรือสิบห้า สิบห้าจะแบนไปเอาสักสิบแปดพอไม่เกินยี่สิบนะครับ ลมยางทั้งหน้าและหลังนะครับกำลังดีนะกำลังดี ถ้าแข็งกว่านี้ อ่ากระด้างขึ้นมือขับขี่ไม่ดีครับไม่นุ่มนวล โอเค ราคาสนนราคาตอนนี้นะครับผมก็คือ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อม นี่หัวบอลให้ด้วยนะครับ ราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาท ผม ฟรีจะส่งสองร้อยกิโลแรก ที่เหลือก็คิดตามจริงนะครับผม ฝากไปด้วยครับผมกับเจ้า แซด สองร้อย จะปีใหม่แล้วนะครับผม ซื้อฝาก อ่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะครับหรือว่าฝากลูกๆหลานๆนะครับเด็กก็ขับได้นะครับแต่ก็ควรมีผู้ปกครอง ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผม อี พี นี้มาแบบสาระล้วนๆเลยนะครับสาระล้วนๆเลยนะครับ โอเค ถ้า สงสัยอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ inbox มาได้นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ผมเลยก็ได้นะครับยินดีให้บริการนะครับสงสัยโทรมาเลยนะครับหรือ คอมเมนต์มาก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมยินดีไล่ตอบนะครับถ้าว่างแล้วผมจะได้ตอบช่วงนี้งานเยอะนะครับงานทำค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าทำอยู่จุดนึงนะครับทำอยู่ นี่แหละครับแถวบ้านผมนี่แหละนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นโรงเก็บนะครับ โรงจอดโรงเก็บ ฝากด้วยครับผมรับซ่อมนะครับรับซ่อมไอ้ที่จอดอยู่ด้านข้างโรงนี่คือรับซ่อมนะครับ รับซ่อม ATV UTV นะครับ จักรยานยนต์นะคือซ่อมทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือซ่อมทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับรุ่นนี้ผมซ่อมนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรส่งมาที่ผมจัดให้นะครับจัดให้ โอเคฝากไว้ด้วยครับผม Thewa ATV อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวยมากนะ กำลังจะตกดิน